ไปอีกแล้วเอาอีกแล้วกูนี้ เอา จุนสุดเลยพี่ แน่นอน แน่นอน
มันเป็นสูตรรู้เตี๋ยว
โอเค
พี่เตี๋ยวรู้สูตร
ที่มันไม่ค่อยเฟี้ยว เปิดเด็กเขาเลี้ยวมาซื้อก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
ดีไหม ขับรถมาเลยนะ
ให้เต็มร้อย
นี่เดี๋ยวเรามาดู
เฮ้ยเรารู้ด้วย
1.9 step แรกครับ
อันนี้นะ
step หนึ่งใช่ครับ
นี่
มีแก้วาล์วมี remap มีกล่อง ultra boost แล้วก็มีแปลง wastegate เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่ามันจะวิ่งดีขนาดไหน
ไป
ไป ด้วยดูหน้าเจ้าของหน่อย
โอเคครับ
ไป
แจ่มว้าว
อันนี้เป็นโหมดหนึ่งเป็นโหมดใช้งาน ซิ่งนิดนิด ควันบางๆหันไปดูควันหน่อย นะ แจ๋ว
ขับสนุกสนุกนะพี่นะ
ครับสนุกสนุกครับ กดมันเจอแตะมันเจอ ไอ้โหมดหนึ่งนี่เอาควันน้อยๆนะ
ครับ
เดี๋ยวมาโหมดสองเดี๋ยวให้มันมีควันหน่อย เดี๋ยวดูโหมดสอง ถึงจะเดี๋ยวค่อยไปตัดเอา โหมดนี้จะมีควันหน่อย
หมวดสอง
ใช่ โหมดสองมีควันหน่อย ได้ไหม
ได้ครับ
ได้หมดทุกอย่าง เองลองขับเลยดีกว่า เอาสักนิด จะได้ รู้ว่าพอไม่พอได้ไม่ได้
Wow. Wow. Wow.
เจ้าของเล่นเองเลย จัดไปพี่
ไปดิ เป็นไง
ทำแบบนี้
ผ่าน
พอแล้วนะ
ครับ
พี่เขาว่าผ่าน
พอนะตอนนี้นะ โอเคจบ